จีซู Blackpink ทุบสถิติใหม่ ยอดพรีออเดอร์อัลบั้ม Me ทะลุ เก้าแสนห้าหมื่น อัลบั้มใน สอง สัปดาห์ สูงสุดของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปหญิง เรียกได้ว่ากำลังได้รับความนิยมอย่างมากค่ะกับ จีซู Blackpink ที่ล่าสุดเธอได้ทำการเดบิวต์ solo อย่างเต็มรูปแบบ หลังจากที่สมาชิกคนอื่นๆได้ออกอัลบั้ม solo ไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยในอัลบั้มนี้เธอได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจนน่าตกใจ และจากข้อมูลของ วาย จี Entertainment พบว่าอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของ jisoo อย่างอัลบั้ม Me มียอดพรีออเดอร์ทะลุ เก้าแสนห้าหมื่น อัลบั้มในเวลาเพียง สอง สัปดาห์เท่านั้นค่ะ หลังจากเริ่มพรีออเดอร์ในวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้อัลบั้ม Me เป็นอัลบั้มเดี่ยวที่มียอดพรีออเดอร์สูงที่สุดของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปหญิง โดยอัลบั้ม Me มียอดสั่งจองล่วงหน้าถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่น อัลบั้มภายใน สอง วัน และ แปดแสนสี่หมื่น อัลบั้มใน หนึ่ง สัปดาห์ นอกจากนี้ค่ะ คำสั่งซื้อยังหลั่งไหลเข้ามาจากทั่วโลก ทั้งอเมริกาเหนือยุโรป จีน ญี่ปุ่น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงเกาหลีด้วย นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรับรู้ถึงการมีอยู่อย่างทรงพลังของจีซูในตลาดเพลงระดับโลกค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ จีซู Blackpink จะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก Me ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ และเนื่องจากจีซูเป็นศิลปินคนสุดท้ายของโปรเจกต์เดี่ยวของ Blackpink แฟนๆ จึงคาดหมายว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่สมบูรณ์แบบ ด้วยโลกดนตรีที่มีสีสันที่หล่อหลอมตัวตนของจีซูได้อย่างสมบูรณ์ โดยเพลง title คือเพลง Flower และมิวสิกวิดีโอถ่ายทำทั่วโลก โดยงบประมาณการผลิตที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Blackpink ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของ jisoo Blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ